ไว้เจอกันเว้ยยักษ์
วัดเหรอ ยักษ์มันไปทำอะไรที่วัดอะ
ถ้าไม่ไปงานบุญก็ไปงานศพแล้วครับผู้กอง
จ่ารีบไปเลย
ครับสารวัตร
น่าจะอยู่ที่เมน
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูตายแล้วเนี่ยทำไมนางฟ้ามาได้ไงวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อนมึงไปถึงแล้วใช่ไหม
เฮียช่วยผมทำไม
กูจะถือว่ากูได้ฆ่ามึงไปแล้ว แต่มึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกนะ ถ้ากูเจอมึงอีกครั้งนะมึงตาย พวกมึงมากันทำไมวะ
ไปกับพวกผมดีๆแต่ครับเฮีย
ลูกพี่พวกมึงแม่งกระจอกชิบหาย ไม่กล้ามาด้วยตัวเอง มา ถ้าอยากจับกูก็เข้ามา
เฮียเฮีย เฮียเกิดอะไรขึ้นเฮีย ผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นเฮีย ว่าไงมึง ไอสัตว์ มึงเป็นใคร มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้มึงเป็นใคร กูถามว่าเป็นใคร